สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าแมวพามาเดินนะคะ ในป่ากว้าง <laughs> ใบไม้ร่วงแต่ยังไม่เปลี่ยนสีนะคะ ยังสีเขียวอยู่นะ มันก็จะมีคนมาเดินด้วยนะคะ มาวิ่ง ป้าก็จะให้ดูมีเห็ดด้วยนะคะ มีเห็ดถ่าน แล้วก็มีเห็ดผีเบื่อ ช่วงนี้นะคะ ป้าจะพาดู นี่เลยค่ะ มันคล้ายๆกับเห็ดไข่มุกนะคะ แต่มันไม่ใช่ มันเป็นคู่แฝดนะคะ แต่ป้าไม่เก็บวันนี้ ป้าพามาดูเฉยๆนะคะ คนก็จะมาปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็มาเดินออกกำลังกายเป็นครอบครัวนะคะ มีเห็ด แต่ว่ามันกินไม่ได้ มีหลายดอกเลยค่ะ แต่จะมีเห็ดน้ำหมาก เอ้ย เห็ด ตอนนี้เห็ดขอนด้วย <laughs> เห็ดขอนเห็ดผีเบื่อ ปีนี้เรามาช้านะคะ ทุกปีเรามาไว เอ้ย นี่ นี่ เห็ดญาติเยอะ กินไม่ได้แต่เท่ กินได้แต่ญาติจะมาเยอะนะคะ มาส่งครั้งสุดท้าย ฮะ มีจักรยานวิ่งมาข้างหลังนะคะ นี่เลยนะคะ ชู มิชูใจดียิ้มให้ ชูใจดียิ้มให้ด้วย มีเห็ดด้วย เห็ดหน้ามอยหน้าแมงก็มีนะคะ นี่เลยนะคะ ป้าไม่กล้ากิน นี่นะคะ เห็ดข่า อันนี้เห็ดข่ากินได้นะคะ อย่างนี้เห็ดข่าค่ะ กินได้แต่ป้าก็ไม่เก็บ เห็ดข่าค่ะ กินได้แน่นอนนะ ใช่ทั้งนั้นเลยทุกคนนี่ด้วย เล็กๆนะคะนี่เลย เห็ดข่านะคะ คนไทยเขากินกันนะคะ มีเยอะ อันนี้ก็เห็ดตะปู แต่ไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บไม่สัมผัส อันนี้เห็ดข่าอันอย่างเงี้ยสัมผัสได้แต่เราก็ไม่ป้าก็จะไม่อยากกินค่ะทุกคนเขาบอกว่ากินมากมันก็จะ กินมากก็ไม่ดีนะคะเนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยนะคะดงมัน นะคะ ขอเก็บรูปไว้นิดหนึ่งเพราะว่าป้ามาทุกปีค่ะประมาณ 4-5 ปีแล้วแหละป้ามาตั้งแต่ปี18นะคะป้ามา มันจะมีเห็ดแต่ว่าเราเก็บได้พอนิดหน่อยไม่ให้เอิกกระเลิกนะคะ เขาไม่ให้ เขาไม่ ที่นี่เขาไม่ยอมรับนะคะ นี่เลย นี่คนดูนะดอกใหญ่ๆ ใช่เลยนะคะนี่เลยเห็นไหมดอกใหญ่มาก เห็ดข่านะคะแล้วมันก็โผล่มาจากในดินอีกนะคะ นี่เลยนะคะ เห็ดข่า เยอะมากทุกคนตรงนั้นก็ใช่หมดเลย นะคะแต่ป้าไม่เดินไปตรงนั้นละดูตรงนี้นี่คือเห็ดข่านะคะ อันนี้ก็เห็ด หน้าม้อยหน้าแมง แต่วันนี้คิดว่าจะมีผึ้งหวานให้เห็นสักหน่อยหนึ่งไม่มี นะคะ ผึ้งขอนสนก็ยังไม่ออกนะคะ ฮะ อะไรเหรอ จะไปตรงโน้นเหรอ ไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวนะคะ ได้4 นาทีแล้ว4 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มาเดินนิดนึงนี่ มากับน้อง2 คนค่ะ เมื่อกี้ก็เจอมัชสึเขาก็หานะทุกคน ปีก่อนนั้นป้าก็เห็นมัชสึเขาเดิน ไปพร้อมถุงใหญ่เลยเข้ามาก่อนป้าอีกนี่จะให้ดูมันเหมือนเห็ดตะปูอะค่ะ เห็ดถั่วก็มีแต่ตอนนี้มันไม่แน่ใจว่ามันออกหรือยังนะคะเนี่ยคน สวย นะ นี่คือดงเขาเนาะ เจอบ้างไหม อ๋อ เขาบอกว่าเจอผึ้งหวาน แต่ว่ามันเหมือนโดนตำหนิ ค่ะ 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 ดูสักนิดหนึ่งนะคะ ดูวิวเนาะ ไม่ต้องดูเห็ดหรอก เขามาเดินกันทุกคนนะ เป็นครอบครัว ฮะ เสียดาย มา ไปดูเห็ดผึ้งตรงนี้นิดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดผึ้งนะคะ ถ้าเจอจะถ่ายรูปให้ดู แต่ไม่กล้าเก็บค่ะ วาย เจอแล้วทุกคน เดี๋ยวนะคะ แต่ป้าไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ เนาะ ปกติตรงข้างทางนี้จะเป็นเห็ดถั่วค่ะ เห็ดถั่ว เห็ดถั่วกินได้ทุกคน เห็ดถั่วนี่จะต้องมีระยะการกินนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ดอกหนึ่งนะคะ เป็นหน้าม้อยหน้าแมงน่ะ เนี่ย บางคนเขาก็กินกันเนาะ มันสวยอยู่เลย แต่ป้าไม่กล้าค่ะ จับหงายดูเฉยๆนะคะ นี่เจอแล้วเห็ดผึ้งหวานนะคะ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ เจอแล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ผึ้งหวาน นี่ตัดได้เลยนะคะ ผึ้งหวานค่ะ เจอหนึ่งดอก นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งดอก <laughs> เห็ดผึ้งหวานนะคะ ได้แล้ว อันนี้ป้ากล้า ป้าเก็บเลย ตรงนู้นไม่แน่ใจว่าใช่ไหม คนเขาก็มาเก็บทุกคน คนเขาก็มาเก็บ คนไทยก็มาเก็บนะคะ แต่ว่าเราจะทำอย่างเงี้ย มันเล็กๆน้อยๆ เขาก็คงปล่อยนะคะ เขาก็คงไม่ว่า ได้ดอกเดียวนี่แหละวันนี้ มาดามกับลูกเขาก็มาตรงนู้น ไม่แน่ว่าเขาได้หรือเปล่า เห็นนะคะ ป้าจบตรงนี้เนาะ ป้าขอถ่ายให้ดูว่าดงเห็ดนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นป่าสนทุกคน เอาให้ดูป่าสนนิดๆก็ได้ ให้ดูป่าสนนะคะ ป่าสนนะคะ เป็นป่าสนเลย แต่ว่าเห็ดเขาจะไม่ออกป่าสนนะคะทุกคน เห็ดจะชอบออกใบไม้อย่างนี้นะคะ นี่ที่ใบไม้เขาทับถมอย่างนี้ แล้วฝนตกมานะคะ ความชื้นมา จะออก แต่ปีนี้น่าจะมาไวนะคะ น่าจะมาไว เดี๋ยวป้าให้ดูนิด ไหนๆก็ไหนๆนะคะ นี่คือป่าสนเลย นี่นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่า ความชื้นไม่พอเขาก็ไม่ออกนะคะ เพราะว่าฝนขาดช่วงมาหลายวัน เนี่ยค่ะ มันน่า เห็ดมันน่าออกนะคะ เนี่ยป่าสนนะคะ เนี่ยแหละป่าสน ได้ดอกเดียว เห็ดผึ้งหวาน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ